แล้วตอนที่เดินมา
ครับ
ฟ้า
พี่เชื่อในเรื่องของความขาว
เออยัง ไปยังพร้อมแล้วนะ ห้าสี่สามสองอ่ะ
อ่ะ
ครับผม
พีพีพูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยค่ะ
พี่เออ
ขาวแล้วขาวอีกขาวยิ่งกว่าขาวอีกขาวเวอร์ขาวปังขาวแบบโอโมพลัสไว
เออ เออ
วันนี้มาในธีมกีฬาสีด้วย
เป็นแบบว่ากิจกรรมแบบว่าก่อนแบบโอลิมปิกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยโอโมก็เลยจัดกิจกรรมเป็นโอโมโอลิมปิกครับผมก็ให้ผู้โชคดีมาเจอกับพีแล้วก็มาร่วมกิจกรรมเล่นกีฬาสนุกๆกันครับ
วันนี้แข่งขันกันแบบสนุกสนานไม่กลัวเลอะไม่กลัวเปื้อน
สนุกสนานมาก ครับผมทุกคนก็คือแบบเล่นกันแบบเอาเป็นเอาตายมาก
เออ
ก็งงนิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าสนุกดี
ความขาววันนี้มันขาวขนาดไหนมันมันยิบยับโอ้โหเหมือนแบบเออเออเอออ่อยอ่อยหน่อยเออ เออ
มันก็ขาวบ้างบางเวลาอะไรอย่างเงี้ยพี่ คือถ้าโดนแดดเยอะก็ไม่ค่อยขาวแต่ถ้ามีโอโมพลัสเนี่ยขาวแน่นอนผ้าขาวครับ
ในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ของเราตอบโจทย์ยังไงบ้างคะกับโอโม่
ก็ดีใจครับก็จริงๆเป็นปีที่สองแล้วที่อยู่กับทางโอโมมาครับผมผลิตภัณฑ์โอโมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่เลือกใช้มาตลอดตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอย่างนี้แบบชุดนักเรียนต่างๆที่แบบเห็นว่าแบบอุ้ยขาวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เราได้เจอรักแท้ก็มาจากโอโม เพราะว่าเสื้อเราขาวไง
เออ
คนก็จะเห็นเราเอ่อ
เออ
เกี่ยวไหม
เกี่ยวก็ได้เกี่ยวก็ได้
เอออ่ะนอกจากนี้มันมีมันมีแบบเออความประทับใจอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บ้าง
ครับผมก็สำหรับ Omo Plus White นะครับผมก็ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วเป็นตัวฮิตของทาง Omo เลยครับก็ทำให้ผ้าเนี่ยขาวกระจ่างใสนะครับผมและที่สำคัญคือหอมยาวนานถึงสี่สัปดาห์
เออ
เข้ากับหน้าฝนช่วงนี้ด้วยเนาะซักแล้วหอม
ไม่อับเนอะ
ใช่ซักแล้วมันอับใช่ไหมครับปกติตัวเจอแบบว่าตัวโอโม่ไปเป็นสูตรน้ำนะครับผมบอกเลยว่าไม่อับแน่นอนครับแล้วก็หอมยาวนานสี่สัปดาห์แน่นอนครับ
อ่ะฝากถึงกิจกรรมแล้วก็ผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะ
ได้ครับผมก็ฝากสำหรับเป็น Omo Plus White นะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากทาง Omo อีกหลายอย่างเลยนะครับผมเลยก็ฝากไปด้วยครับสำหรับ Omo Plus White ครับ
อ่าพีพีตอนนี้ก็ยังมีงานต่อเนื่องได้เจอเจอกันบ่อยมาก
ครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ที่จะบอกว่า เข้าไปซ้อมคอนเสิร์ตแบบเต็มตัวแล้วครับผมจริงๆก่อนหน้านี้ก็จะมีการแบบว่ากลับไปออกกำลังกายมาบ้างแล้วก็แบบมีการแบบเรียนนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมมาบ้างครับผมแต่ในช่วงที่เป็นช่วงซ้อมคอนเสิร์ตก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วยครับผมก็จะเป็นแบบทั้งเดือนเลยที่แบบว่าจะหายไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปซ้อมคอนเสิร์ตอย่างเดียว
เราเตรียมความฟิตพร้อมในเรื่องของสุขภาพยังไงบ้างเพราะว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่แล้วก็หนักสำหรับเราเหมือนกัน
ก็เนี่ยแหละครับก็เลยพยายามกลับไปออกกำลังกายด้วยเพราะว่าจริงๆแบบช่วงนี้หน้าฝนด้วยอากาศมันเปลี่ยนบ่อยอะไรเงี้ยเหมือนแบบพี่ๆหลายๆคนก็ป่วยกันครับผมพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออกลับไปออกกำลังกายด้วยดีกว่าเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันค่อนข้างยาวมากแล้วมันก็แบบใหญ่มากด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออเราไปแบบเตรียมความพร้อมร่างกายให้มันพร้อมด้วย
มันมีความตื่นเต้นอะไรมากขึ้นกว่าเดิมไหมในเมื่อแบบว่าครั้งนี้มันแบบค่อนข้าง เอออลังการ
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นทุกครั้งเลยแล้วก็เหมือนครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดด้วยที่เราที่เคยทำมาครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่แบบมันใหม่มากๆแล้วก็เราก็อยากจะทำโชว์ทุกๆอย่างมาให้ดีที่สุดด้วยครับ บิวกิ้นจะมาว่าพี่ก็ไม่ได้ไงพี่
เดี๋ยวเป็นแฟนก็ตั้งหน้าตั้งตารอกับ part พิเศษของเราในคอนเสิร์ต
ครับ ก็มีหลายๆ part เลยแขกรับเชิญก็พิเศษมากๆด้วย
ก็คือเป็นพี่หวานเจี๊ยบ
พี่หวานเจี๊ยบ
แขกแขกรับเชิญเป็นพี่หวานเจี๊ยบ
อยู่แล้วคนนี้เขาเป็นเอ่อดารา number one
เออ
ไปละเดินหนีละ
เปิดเผย guest ได้บ้างหรือยังคะ
เปิดเผย guest อะครับผมก็จะมีพีแล้วก็มีกินอันนี้คือเท่าที่เผยได้
ถ้าที่เผยไม่ได้
แต่ ที่เผยไม่ได้มีอีกเยอะมากแต่เผยได้คือตอนนี้มีบิวกินหนึ่งแล้วก็พีพีหนึ่ง
เออ เอาเอาเป็นว่าดิว guest เนี่ยมันยากไหมมันมันมันหักข้อหาคิวให้เขายาก
ก็ยากอยู่นะครับจริงๆเราดิว guest ไว้แบบ เกือบเกือบสามสิบคน อันนี้เรื่องจริง
จริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริงครับผม
มากี่คนคะมากี่คน
ว่างมากี่คน
บางคนไม่รู้ แต่ว่าเราดิวไว้จริงๆแบบมาประมาณมากกว่าประมาณสามสิบคนครับประมาณครับ
ก็คือเต็มเวที
ก็คือร้องคนละท่อน ร้องคนละคำหนึ่งเพลงร้องหนึ่งคำ ส่งต่อกันเสร็จละ
เออกี่ชั่วโมงคะเนี่ยคอนเสิร์ตครั้งนี้
แปดร้อยกว่าชั่วโมง
พูดไปเรื่อยจริง
แปดร้อยกว่าชั่วโมงคือชั่วโมงที่แบบเราจัดเตรียมงานไง
เออ
โชว์จริงๆประมาณสี่สิบห้านาที ไม่ใช่ก็ประมาณสามชั่วโมงครับ
เออ
สามชั่วโมงนี่คืออย่างน้อยที่สุด
อ่ะอย่างล่าสุดก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลคู่มาด้วยในรอบหลายๆปีเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ feedback ค่อนข้างดีครับผมตอนนี้ก็ขึ้นเทรนด์ใน Spotify ไปแล้วด้วยแล้วก็เอ่อ เอ็ม วี เนี่ยก็ประมาณเกือบจะครึ่งล้านละครึ่งล้านวิวถ้าพูดว่าห้าแสนดูน้อยแต่เขาบอกให้พูดครึ่งล้าน
เออ
ครึ่งล้านแล้วครับพี่ใกล้แล้วครับผมสองวันแล้วครับ
เออ
แต่ว่า เอ็ม วี ก็คือมีความแบบ กาดอะไรกันนิดนึงยังไง
คู่กัดหรอพี่เขากัดแขนหนูหรือเปล่า
เออ
ก็ก็เป็นความแบบน่ารักน่ารักนี่แหละครับผมจริงๆตัวเพลงมันก็จะสื่อว่า เหมือนต่อให้เราแบบจะแกล้งกันต่อให้เราจะแหย่กันต่อให้เราจะทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยทะเลาะกันจริงบ้างไม่จริงบ้างส่วนใหญ่ก็จริงอะไรเงี้ย <laughs> ก็แบบแต่เราก็ยังรักกันเหมือนเดิม
เป็นสมมติมาจากสถานการณ์จริงหรือเปล่าคะแขกรับเชิญ
ไม่รู้เลยพี่หนูไม่เคยหาเรื่องเขาไงอะไรต้องฝากถามเขาว่าแบบทำไมเขาชอบมาแบบชวนหนูทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ยอมเขาจะแย่อยู่แล้วไงพี่ นี่เขาก็บิดแขนหนูจนหนูเขียวไปหมดแล้วเนี่ย
มันมี moment แบบหยอกกันแล้วแบบอุ้ยเราแบบหมั่นเคี้ยวหมั่นไส้เขาจริงๆ
ก็จริงๆก็หยอกกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยกันตลอดแหละครับผมนะครับว่าเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนเขาก็น่ารักแล้วก็อยากไปเล่นด้วยอย่างเงี้ยแต่บางทีเขาก็ไม่ค่อยน่ารัก แต่บางทีเขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
มีเรื่องอะไรที่อยากให้หยอก
อยากให้ยอมเหรอครับ ไม่มีอะไรอยากให้ อยากให้บิวกิ้น เป็นกำลังใจให้กันและกันดีกว่า ช่วงนี้เราสองคนต้องแบบว่าอย่างหนักหน่วง มีทั้งถ่ายภาพยนตร์ด้วย มีทั้งคอนเสิร์ตด้วยครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ
อย่างงานที่ต่างประเทศล่ะคะ ช่วงนี้ยังจะต้องมีไปอีก
ก็ยังมีอยู่ครับ เดี๋ยวทางช่วงปลายปีก็จะมีงานต่างประเทศเข้ามาอีก
เรารับงานเยอะขนาดนี้มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพเราเลย
คือจริงๆมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพพี่มากพี่ พี่เหนื่อยมาก และพี่ก็ พี่จะไม่ทำงานแล้ว
พี่หวานเจี๊ยบร้องไห้ละ
ยกเลิกงาน งั้นเราเสร็จการสัมภาษณ์เลยเพราะว่าพี่ไม่ทำงาน
เดี๋ยว ใจเย็นก่อน
ก็มีครับพยายามดูแลตัวเองนี่แหละครับผมว่าจริงๆแบบพอเรารู้ว่าช่วงไหนเราต้องบินเยอะ ช่วงไหนเราต้องมีงานที่มันหนักขึ้นอะไรเงี้ย ก็จะพยายามดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยครับช่วงหลังๆก็เข้าออกโรงพยาบาลประจำเพราะรู้สึกว่าแบบเออเราไป check up ดีกว่าอะไรที่มันไม่ชัวร์อยากแบบกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ครับ
มีปัญหาแบบเกี่ยวกับการทำงานหนักๆแล้วมันนอนไม่หลับมันเครียดมันแบบคิดอะไรเงี้ย
ก็มีนะครับ มีนอนไม่หลับบ้างอะไรเงี้ย บางทีเราต้องตื่นตื่นเช้ามากๆ แบบงานหกโมงเช้าอย่างเงี้ย เราเข้านอนเราเสร็จงานสี่ทุ่มกลับบ้านอาบน้ำนู่นนี่นั่น ก็กว่าจะเสร็จก็ประมาณแบบตีหนึ่งละอ่ะอีกวันหนึ่งก็ตื่นตีห้าแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้าง แล้วยิ่งเราพะวงอีกว่าวินอนแป๊บเดียวเราจะนอนหลับไหมไม่นอนสรุป
<laughs> ตาค้างไปเลย
สรุปก็คือตาค้างตื่นเลย ก็มีครับ แต่ว่าช่วงหลังก็พยายามปรับแบบว่า ให้ให้ตัวเองพยายามนอนได้เยอะที่สุดครับผม แล้วก็อะไรที่แบบว่าเราเลื่อนเวลาได้ขยับเวลาได้ก็อยากจะขยับเวลาให้มันแบบว่า เออดีต่อสุขภาพเราด้วย เพราะเรารู้สึกว่าเออเราทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออเราได้เรียนรู้สิ่งนี้มาแล้ว แล้วก็พยายามจะทำทุกๆงานให้ดีที่สุดครับ เพราะว่าถ้าร่างกายเราไปไม่พร้อมอย่างเงี้ยเราไปทำงานเรารู้สึกว่าเออมันมันมันก็แบบมันก็เสียใจเหมือนกันเราก็อยากให้แบบเราทำงานออกมาให้มันดีที่สุดในทุกๆงานด้วย
แต่ก็ยังรับได้อีก
ก็ว่างอยู่หลายอย่างนะพี่
อ่ะ
ก็ยังมีแบบ
อ่ะ อ่ะ
อะไรอย่างงี้
พีพีการละครละครไปยันน้องอลินค่ะ
น้องอลินครับ
ไป
น่ารัก
วันนั้นเหตุการณ์วันนั้นไป shot feel อะไรน้องเขา
ก็เจอน้องอลินแล้วน้องอลินเขาวิ่งมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออก็เดี๋ยวลองเล่นกับอลินดู อลินก็งง พี่ก็งง ครับ
น้องเขาแบบเหมือนหน้าเหวอเหมือนกันนะวันนั้นน่ะ
เขาก็คงตกใจว่าแบบเขาไม่ได้ทำแล้วพี่เขาเป็นอะไรอะไรเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกว่าเอ้ยหยอกเล่นอะไรเงี้ยเราเอ็นดูครับผมเราเห็นอลินอลันมาตั้งแต่แบบโห
เออ
แรกๆแบบเด็กๆเลยอะไรเงี้ยวันนี้มีโอกาสได้เจอน้องก็ดีใจมาก
เราไป shot feel เด็กๆบ่อยไหมคะเจอลูกๆพี่ๆดาราอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆบ้างคนแก่บ้าง เพื่อนๆบ้างอะไรเงี้ย ก็เล่นๆด้วยอยากหยอกเล่นด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบเวลาเจอกันเราก็เราก็อยากเข้าไปเล่นกับเขาแหละเหมือนว่าเหมือนที่เราเล่นๆกับแบบเพื่อนๆพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วย
โอเคไหมโอเค
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
จากนี้ไปจะลงทุนชีวิตละ ชีวิตแรกชีวิต
พี่แต่ละต้อง
ครับครับ
ขอวิดีโอก็นี้นะ
ขอบคุณครับพี่พี่สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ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 ครับ
ได้เดี๋ยวตามน้ำไป
ครับ
ต้องสีแดงจ้า